สวัสดีครับ พบกับช่องกินกับจัน Channel ครับ วันนี้ก็มากิน เดี๋ยวจะเพิ่งบอกทุกคน นี่ทุกคน อยู่ในโคกทุกคน เทไว้แล้วทุกคน โอเคทุกคน เทแล้วทุกคน โอเคทุกคน คือ ตำเล็บมือนางทุกคน โอเคทุกคน มาแซ่บเหมือนกันเด้อ ตำเล็บมือนางทุกคน ดูดิทุกคน กับน้ำปลาร้าทุกคน แล้วก็มีผักทั่วไปทุกคน ผักแตงแล้วก็สลัดทุกคน มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บเหมือนกันเด้อพี่น้อง นี่ทุกคน ตอนไปกินก็เหมือนเดิมทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยทุกคน เป็นกำลังใจเนาะ มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง เริ่มกินกันเลยทุกคน ลงมือกินไปเลย หิวแล้วทุกคน แซ่บทุกคน อร่อยมากทุกคน ตำเองนะ ต้องอร่อยเองนะทุกคน 1 กิโลทุกคน ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า มาอัดคลิปดึกหน่อยนะทุกคนเนี่ย แต่ไม่รู้ได้ลงตอนไหน เพิ่งเลิกงานมาทุกคน ก็เลยอยากกินตีนไก่เนี่ยแหละทุกคน ก็เลยตำเลย อย่างแซ่บเลยทุกคน กับน้ำปลาร้านะ แซ่บมากทุกคน ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ถ้าภาพไม่ชัดไม่อะไรก็ขออภัยด้วยทุกคน เพราะว่าเราถ่ายโทรศัพท์เนาะ ยังไม่มีงบไปซื้อกล่องแพงๆหรอก ถ่ายตอนกลางคืนด้วยนะ ถ้าไม่ชัดขออภัยด้วยพี่น้อง เสียงอย่างกรุบกรุบกรับกรับเลยทุกคน อย่างแซ่บเลยทุกคน ตีนอย่างย้ายใหญ่แล้วนะ อร่อยเลยทุกคน คิดว่าตำ ทำเองอร่อยเลย <laughs> ไม่มีใครชมด้วยชมตัวเองเลยตอนนี้ ถ้าพี่น้องคิดว่า แซ่บอร่อยก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยพี่น้อง เพราะว่าผม กินคนเดียวเนาะต้องอร่อยคนเดียว เริ่มเผ็ดแล้วทุกคน เมื่อกี้ยังอร่อยอยู่เลย ตอนนี้เริ่มเผ็ดแล้ว ถ้าตำไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะ ของแบบนี้มันต้องเผ็ดๆจะอร่อย มันจะแซ่บ พอกินน้ำก่อนนะ เริ่มเผ็ดแล้ว จมูกไหลแล้ว จมูกไหลแล้วพี่น้อง ไปทุกคน ลุยกันต่อ ใกล้จะหมดละ เหงื่อแตกแล้วพี่น้อง เผ็ดแล้ว ปากก็แดงด้วย เผ็ดมากทุกคน โอเคทุกคน หมดแล้วทุกคน ตำเล็บมือนางทุกคน หมดแล้วทุกคน โอเคทุกคน ก็คลิปผมก็มีเท่านี้ทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามผมด้วยทุกคน เป็นกำลังใจนะทุกคน ขอบคุณครับที่รับชมทุกคน บ๊ายบาย